ทำไมหมอถึงไม่แนะนำให้ผ่าตัดจบๆไปเลย เจ็บครั้งเดียวแต่หาย บางคนเป็นหมอนรองกระดูกปิ้น บางคนเป็นกระดูกงอก การผ่าตัดน่าจะตรงจุดที่สุดหรือเปล่าคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมหมอถึงไม่แนะนำผ่าตัดให้เป็นการรักษาแรกๆเลย อันดับแรกการผ่าตัดนั้นมีความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาด คือมันไม่มีอะไรที่รับประกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าการผ่าตัดนั้นจะลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะในระหว่างการผ่าตัดอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่บางทีเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ สอง ผลกระทบหลังจากการผ่าตัด หลังผ่าตัดเสร็จบางคนปวดมาก เคลื่อนไหวลำบาก ทำให้ต้องหยุดงาน กลับไปใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ ต้องมีคนมาคอยช่วยเหลือ และในช่วงที่หลังผ่าตัดก็ยังเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้อีกด้วยนะคะ และหลังผ่าตัดไม่ใช่ว่าจะหายเลยสนิทนะคะ ยังเสี่ยงเกิดภาวะแทรกซ้อนได้อยู่ และข้อที่สามค่ะ บางทีการผ่าตัดอาจจะไม่ได้ทำให้อาการปวดที่เราคิดว่าหลังผ่ามันจะหายไปก็เป็นไปได้ เพราะว่าอาการปวดนั้นเกิดได้หลากหลายปัจจัย อาจจะไม่ใช่แค่โครงสร้างที่มีปัญหาที่เราไปผ่าตัดซ่อมแล้ว มันดีขึ้นแล้ว แต่อาการปวดมันอาจจะไม่ได้มาจากตรงนั้นก็ได้ เพราะอาการปวดโดยเฉพาะอาการปวดเรื้อรังนะคะ มักไม่ได้มีสาเหตุเดียวค่ะ ดังนั้นนะ ตอนนี้ใครที่มีอาการปวดอยู่นะคะ อย่าเพิ่งรีบมองการผ่าตัดให้เป็นทางเลือกแรกๆ เก็บไว้เป็นช้อยสุดท้ายที่จะเลือกดีกว่า อย่าลืมส่งคลิปนี้นะคะ ไปให้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่มีอาการปวดที่อยู่ข้างๆตัวคุณอยู่นะคะ เขาจะได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอาการปวด และจะได้ไม่เอาตัวไปเสี่ยงกับการผ่าตัดที่ไม่จำเป็นค่ะ